มาดูทางด้านของทีมพาณิชย์นะคะ ได้ประประกาศความร่วมมือสภาหอการค้าดูแลสินค้าเกษตร และปราบสินค้าด้อยคุณภาพใช้จุดแข็งประเทศสร้างโอกาสในการค้าการลงทุนของไทยนะคะนายพิชัยนฤพพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้นำคณะผู้บริหารพาณิชย์หารือกับนายสนั่นอังอุบลกุลประธานกรรมการหอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยและคณะกรรมการหอการค้าไทยถึงแนวทางผลักดันการค้าการลงทุนของไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพราะภาคเอกชนเป็นนกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศกระทรวงพาณิชย์นำเสนอนโยบายที่ต้องการขับเคลื่อนกับภาคเอกชนเช่นเร่งเจรจาเขตการค้าเสรีหรือ เอฟ ที เอ โดยที่สำเร็จแล้วคือ เอฟ ที เอ ไทยสมาคมการค้าเสรีแห่งยุโรป ไทยภูฏาน ส่วนที่กำลังเจรจาคือ เอฟ ที เอ ไทย อี ยู ซึ่งทั้งสองฝ่ายตั้งเป้าให้บรรลุผลเจรจาภายใน ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่วน เอฟ ที เอ ฉบับอื่นก็จะเร่งเจรจาทั้งไทยเกาหลีใต้ไทย ยู เอ อี อาเซียนแคนาดาเพื่อใช้ประโยชน์จากข้อตกลงนี้ขยายตลาดและดึงดูดนักลงทุนนอกจากนี้จะใช้จุดแข็งของไทยที่เป็นคลังอาหารของโลกแก้ปัญหาความมั่นคงทางอาหารโดยจะร่วมมือกันดูแลและผลักดันการส่งออกสินค้าเกษตรทั้งข้าวมันสำปะหลังและเพิ่มความเข้มข้นการปราบปรามสินค้าและธุรกิจต่างประเทศผิดกฎหมาย ทางด้านคณะกรรมการหอการค้าไทยนำเสนอปัญหาการส่งออกสินค้าทุเรียนไปจีนปัญหาดูแลการผู้ประกอบการผลิตน้ำเชื่อมที่ถูกทางการจีนระงับการนำเข้าสินค้าจากไทยเพราะได้รับการร้องเรียนว่าสินค้าบางส่วนไม่ได้มาตรฐานสุขอนามัยซึ่งกระทรวงพาณิชย์จะเร่งรัดแก้ปัญหาและส่งเสริมภาพลักษณ์ที่ดีให้สินค้าเกษตรไทยและย้ำด้วยว่าภาคเอกชนพร้อมทำงานร่วมกับภาครัฐผลักดันนโยบายด้านการค้าการลงทุนเพื่อเสริมสร้างศักยภาพของภาคธุรกิจไทยในเวทีโลกโดยเฉพาะในช่วงที่เศรษฐกิจโลกเผชิญกับความท้าทายมากยิ่งขึ้น